เรามาจัดบ้านน้องแมงมุมกันว้าว
Bass in your face.
เอลชาวแก๊งสวัสดีชาวแก๊งทุกท่านนะครับ นี่ก็คือชุด Special Box Set นะครับ วันนี้เราจะพามาดูการ set up บ้าน เรามาดูว่าการจัดบ้านให้น้อง Golden Knee นะครับ เป็นยังไงนะครับ นี่นี่นี่ตามมาดูกันเลยครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Special Box Set นะครับ จะประกอบไปด้วยขอนไม้ มอส มอสแดงนะครับ แล้วก็เป็นเปลือกสน วิธีการ set up บ้านให้น้องนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ใส่ substrate นะครับที่แถมไป หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่ลงไปก่อนชึบชึบชึบนะฮะใช้ forceps นะครับ เกลี่ย นี่เกลี่ยไปเลย ตามสไตล์ผมนะครับ ผมเนี่ยก็จะทำเป็นหน้าต่ำนะครับ แล้วก็ทำเป็นหลังเนี่ยให้มันสูงๆไว้เพราะผมเนี่ยชอบ slope นะครับ นี่ก็จะเป็นขอนไม้ที่ผมแถมไปนะครับ เรานำร่องมันขอนไม้ก่อนวางจ่อมลงไปตรงกลางเลย ผมเนี่ยจะใส่มอสตรงนี้กับตรงนี้นะครับ แล้วก็เหลือพื้นที่ไว้ให้แมงมุมได้เดินเนี่ยประมาณ 40% นะครับ
Bass in your face.
นี่ก็คือเรานะครับก็จัดเสร็จแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วลองสังเกตดูนะว่ามันจะมี layer แล้วก็มันเนี่ยจะมีมิติมากเลยนะครับ ก็สวยงามเลยระดับหนึ่งนะฮะเอาไปสร้างสรรค์จินตนาการได้นะครับ ผมก็จะจัดสไตล์ประมาณนี้เนาะ ขั้นตอนที่สำคัญมาแล้วนะครับ เราจะเชิญประธานในพิธีนะครับ ลงสู่กล่องเลี้ยง Special Box Set ที่เราแถมไปให้นะครับ ชุดนี้เราจะแถมไปพร้อมกับแมงมุมเนาะแมงมุมชุดนี้ที่เรามารีวิวก็คือ Golden Knee นะฮะซึ่ง Golden Knee เนี่ยตัวนี้ก็ราคา 400 บาทนะครับแล้วก็แถมชุดเลี้ยงไปเลยนะฮะแล้วก็มีรองพื้นด้วยนะครับเราจะเชิญท่านประธานลงสู่ยอดเสาพามเราจะเชิญท่านประธานในพิธีนะครับลงสู่กล่องเลี้ยงกันนะครับนี่นะครับน้องก็อยู่ในนี้วิธีการเอาลงนะครับก็ค่อยๆเปิดฝานะครับเราใช้พู่กันนะครับในการเขี่ยน้องลงนะฮะ ค่อยๆเขี่ยนะครับ ค่อยๆเขี่ยนี่นะครับ น้องก็ลงบ้านน้องเป็นที่เรียบร้อยนะการสเปรย์น้ำสเปรย์ไว้มุมใดมุมหนึ่งที่ตรงข้ามกับมอส และก็เปลือกสนนะเราจะไม่ให้มันชื้นเกินไปนะครับสเปรย์นะครับเป็นฟึดเดียวพอนะฮะมีทั้งบริเวณที่ชื้นมากบริเวณที่ชื้นน้อยนะครับให้น้องแมงมุมเนี่ยได้เลือกเองนะครับพามพาใช้ฝาปิดนะครับเราก็เจาะรูไว้ให้ทั้งหมด10รูฝาก็ไม่เปิดง่ายๆนะฮะนี่เห็นไหมเนี่ยกึบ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 นะฮะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
Bass in your face.
คอนเซปต์ในการจัดกล่องนะครับอย่าลืมว่าพื้นที่ให้น้องทำกิจกรรมเนี่ยต้องเหลือสักประมาณ 40% เนาะขอนไม้เนี่ยอย่าให้เป็นขอนไม้ที่มีคมแล้วกันนะครับมอสเนี่ยไม่ต้องพรมน้ำเนาะให้เขาอยู่แบบแห้งๆอย่างนี้ไปตลอดเลยเปลือกสนนี่ก็มีหน้าที่คุมความชื้นหน้าดินไม่ให้ระเหยไวเกินไปนะครับที่สำคัญเลยอย่าสเปรย์น้ำเยอะนะครับแมงมุมเนี่ยต้องการน้ำเพื่อที่จะลอกคราบนะครับจากพวกของ substrate หรือวัสดุรองพื้นที่มันอุ้มน้ำเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับแล้วก็สเปรย์น้ำนะครับไว้ให้น้องกินน้ำนู่นนี่นั่นสักนิดสักหน่อยก็พอไม่ต้องเปียกมากเกินไปนะครับก็เป็น EP ที่ผมนะครับตั้งใจนำเสนอมากเลยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย